สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ ห้า นาทีกับเรื่องเล่าฟุตบอล ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการ ห้า นาทีกับเรื่องเล่าฟุตบอล ก็ You're welcome นะครับสำหรับรูเบน อโมริม กุนซือวัย สามสิบเก้า ปีนะครับชาวโปรตุเกสถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุนซือรุ่นใหม่จากดินแดนฝอยทองที่น่าจับตามองไม่น้อยเลยนะครับสำหรับกุนซือรายนี้เพราะด้วยเรื่องของอายุอานามนะครับก็ยังน้อยอยู่ด้วยนะครับด้วยวัยเพียง สามสิบเก้า ปีเท่านั้นบวกกับสถิติในการคุมทีมที่ยอดเยี่ยมความสำเร็จที่จับต้องได้กับ Sporting Lisbon นะครับแชมป์ลีกสองสมัยแชมป์ลีกคัพสามสมัยนะครับกับทั้ง เอส ซี บาก้า หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กับ Sporting อีกสองครั้งแล้วก็เป็นแชมป์ซูเปอร์คัพหนึ่งสมัยซึ่งนั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับที่จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้กุนซือรายนี้เนี่ยเป็นที่ถูกพูดถึงกันในวงกว้างนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายต่อหลายทีมซึ่งบทสรุปสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับเจ้าตัวก็ได้เลือกตอบตกลงกับทัพปีศาจแดงในการคุมทัพต่อจากเอริกเทนฮากที่เพิ่งพ้นตำแหน่งไปได้ไม่นานนะครับหลังจากที่ในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นเนี่ยทำผลงานได้น่าผิดหวัง สำหรับอโมริมนะครับตัดสินใจในการคุมทัพปีศาจแดงเนื่องด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่ประจวบเหมาะกันพอดิบพอดีหากว่าปฏิเสธข้อเสนอในครั้งนี้นะครับก็อาจจะพลาดท่าในการคุมทีมรอบนี้ไปเลยเพราะว่าทางปีศาจแดงเองเนี่ยก็ต้องการให้อโมริมเนี่ยเข้ามาทำงานให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าซีซั่นก็ยังดำเนินอยู่ซึ่งก็ต้องรีบปิดจ็อบในส่วนของตัวกุนซือให้ได้เร็วที่สุด ถึงแม้ว่านะครับอโมริมเนี่ยจะเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาเนี่ยต้องการมาในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยก็กำลังทำผลงานได้ดีกับ Sporting Lisbon นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของบอลลีกหรือว่าจะเป็นในส่วนของบอลทั่วยุโรปและบอลลีกภายในประเทศก็ยังสามารถทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันแต่เมื่อโอกาสมาถึงนะครับเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าอนาคตในการที่จะเติบโตกับทีมใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้เข้ามาบ่อยครั้งนะครับแต่เมื่อโอกาสมาถึงแล้วนะครับทางอโมริมเองเนี่ยก็เลือกตัดสินใจในการเลือกมาคุมทัพปีศาจแดงแล้วก็ในส่วนของทางผลตอบแทนเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเคยมีทีมที่เสนอค่าตัวของเขาเนี่ยหรือว่าค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยให้มากกว่าทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าทางอโมริมเองเนี่ยได้เลือกตัดสินใจซึ่งมันเป็นความต้องการนะครับของเจ้าตัวเองในการมาคุมทัพปีศาจแดง ในช่วงหลังนะครับทีมปีศาจแดงเนี่ยก็เป็นทีมที่ค่อนข้างใช้โค้ชค่อนข้างเปลืองเลยนะครับนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยวางมือไปในช่วงเกือบ สิบเอ็ด ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยผ่านมือโค้ชมาอย่างมากมายเลยนะครับไล่กันตั้งแต่นะครับปี สองพันสิบสามทับสองพันสิบสี่ นะครับที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับวางมือไปก็สานต่อด้วยเดวิดมอยนะครับซึ่งก็เป็นโค้ชที่ทางเซอร์อเล็กนะครับก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะมาสานงานต่อเขาได้นะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ทำงานได้แป๊บเดียวเองนะครับสำหรับเดวิดมอยแล้วก็มาต่อกันที่ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก นะครับก็เป็นหลุยส์ฟันเกานี่ก็เป็นอีกหนึ่งยอดโค้ชชั้นดีเลยนะครับสำหรับวงการลูกหนังผ่านประสบการณ์การคุมทีมมาอย่างมากมายแล้วก็คว้าถ้วยรางวัลมาอย่างมากมายเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่สามารถทำทีมให้กลับไปอยู่ในจุดสุดยอดได้นะครับ ต่อมานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดกุนซือเลยนะครับของวงการลูกหนังนั่นก็คือโชเซ่มูรินโญ่นะครับนี่คือโค้ชประสบการณ์ที่คว้าแชมป์มาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าจะเป็นบอลลีกนะครับพรีเมียร์ลีกเขาก็เคยได้รับรางวัลมาแล้วซึ่งการมาคุมทัพปีศาจแดงเนี่ยเจ้าตัวก็สามารถพาทัพปีศาจแดงนะครับคว้าถ้วยรางวัลได้เช่นเดียวกันก็เรียกได้ว่า The Special One เนี่ยสามารถเข้ามาสร้างสีสันให้กับทาง Manchester United ได้ไม่น้อยเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นทางโอเล่กุนนาโซชานะครับที่มาในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึงฤดูกาลนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เรียกได้ว่าเอาตำนานมาคุมทีมนะครับแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยก็สามารถทำผลงานได้ดีนะครับรูปเกมก็ค่อนข้างโอเคแต่ว่าในส่วนของเมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับผลงานกลับพลิกตลปัตรนะครับก็เริ่มย่ำแย่ลงก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกปลดออกนะครับแล้วก็มาต่อกันที่ราล์ฟ รังนิกนะครับก็มาในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับอันนี้ก็มาเป็นในส่วนของโค้ชชั่วคราวนะครับแต่ว่าไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในทีมได้นะครับก็เลยถูกปลดไปแล้วก็มาต่อกันที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เป็นเอริกเทนฮากนะครับที่ณขณะนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแรงแบบสุดๆเลยนะครับในการคุมทัพอายักซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาเลยนะครับในการมาคุมทัพปีศาจแดงแต่ว่าเมื่อฤดูกาลผ่านไปเนี่ย เอริกเทนฮากก็ไม่สามารถตอบโจทย์ให้กับทางทัพปีศาจแดงได้ก็เลยถูกปลดไปนะครับจนล่าสุดนะครับก็ได้แต่งตั้งทางรูเบน อโมริมนะครับเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่นี่ก็ต้องถือได้ว่าเป็นโค้ชรายที่เจ็ดแล้วนะครับในการเข้ามาทำทีมปีศาจแดงก็เรียกได้ว่าแมนยูเนี่ยในช่วงหลังค่อนข้างสวิงมากนะครับในส่วนของตัวโค้ชนี่ยังไม่นับในส่วนของคนที่เข้ามาขัดตาทัพด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยยังหาความลงตัวในส่วนของโค้ชไม่ได้นะครับแต่ว่านี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็เป็นได้นะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าปีศาจแดงเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จในการดึงตัวผู้เล่นจาก Sporting Lisbon เข้ามาร่วมทีม เมื่อผู้เล่นประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับก็ต้องมาดูกันว่าโค้ชเนี่ยจะสำเร็จตามด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยดึงทั้งคริสเตียโนโรนัลโดนะครับหรือว่าจะเป็นนานี่แล้วก็ทางบรูโน่แฟร์นันด์แล้วก็รายล่าสุดนะครับก็จะเป็นทางอูกาเต้นะครับที่เพิ่งย้ายเข้ามาแล้วก็เจ้าตัวเองเนี่ยก็เคยร่วมงานกันในสีเสื้อสปอร์ติ้งด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะรู้มือกันดีนะครับสำหรับเฮดโค้ชกับตัวผู้เล่นรายนี้แต่ว่าในส่วนของชุดนี้เองนะครับก็มีผู้เล่นจากสปอร์ติ้งเนี่ยหลงเหลืออยู่นะครับสองคนนะครับนั่นก็คืออูกาเต้นะครับกับทางบรูโน่แฟร์นันด์นะครับแต่ว่าทางอโมริมเองเนี่ยยังไม่เคยร่วมงานกับทางบรูโน่นะครับแต่ว่าเคยร่วมงานกับทางอูกาเต้แล้วก็ต้องมาดูกันนะครับว่าสามทหารเสือจากสปอร์ติ้งเนี่ยจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่นะครับซึ่งเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมจะนำมาฝากนะครับในส่วนของอโมริมเจ้าตัวเองนะครับก็เป็นกุนซือที่ค่อนข้างอายุน้อยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเองเนี่ยเคยติดทีมชาติโปรตุเกสร่วมกับทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับในปี สองพันสิบสาม มาแล้วก็เรียกได้ว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยยังเล่นฟุตบอลอยู่เลยนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยหันมาเป็นเฮดโค้ชได้หลายฤดูกาลแล้วนะครับสำหรับผลงานชิ้นโบแดงของรูเบน อโมริมนะครับก็เรียกได้ว่าก่อนมาทำทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เพิ่งจะเอาชนะนะครับในส่วนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สี่ประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งนี่ก็เป็นคู่แข่งกันโดยตรงเลยนะครับที่จะต้องดวลกันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ผลงานสั่งลาทีมสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็บุกไปเอาชนะ เอส ซี บาก้ามาได้นะครับ สี่ประตูต่อสองก็เรียกได้ว่าในส่วนของผลงานในการคุมทีมฤดูกาลนี้นะครับกับสปอร์ติ้งลิสบอนก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าอโมริมเองก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเกมลีกผ่านไป สิบเอ็ด นัดเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง สิบเอ็ด นัดรวดเลยนะครับมี สามสิบสาม แต้มแล้วก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ลงเล่นไปแล้ว สี่ นัดชนะไป สาม นัดนะครับแล้วก็เสมอ หนึ่ง ก็อยู่อันดับที่สองเป็นรองแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ในส่วนของบอลถ้วยต่างๆภายในประเทศเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้ สอง ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ หนึ่ง ครั้งคุมทีมไปทั้งหมดนะครับ สิบแปด นัดในฤดูกาลนี้สามารถเอาชนะไปได้ สิบหก นัดแล้วก็เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ก็เรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยในการคุมทีมในฤดูกาลนี้เนี่ยค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับรูเบน อโมริม การมาคุมทัพของอโมริมนะครับอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็เป็นได้นะครับเนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีนะครับก็หลังจากที่รูดฟานิตลอยเนี่ยเข้ามาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนี่ก็น่าจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้เล่นนะครับต้อนรับนายใหม่ที่กำลังเข้ามาทำงานก็สำหรับฟานิตลอยนะครับตอนนี้ก็อำลาทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากการมาถึงของรูเบน อโมริมนะครับที่ล่าสุดเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมงานกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เดินทางมาที่สนามซ้อมแล้วก็ มีทางบอร์ดบริหารเนี่ยเดินทางมาต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางอโมริมเองเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับสำหรับในส่วนของผู้เล่นที่ไปติดทีมชาติในช่วง FIFA Day ก็ในตอนนี้เองนะครับก็อาจจะต้องไปติวในส่วนของผู้เล่นกำลังสำรอง หรือว่าผู้เล่นกำลังหลักนะครับที่ไม่ได้มีลิสต์รายชื่อเนี่ยไปติดทีมชาติ ก็เรียกได้ว่ามีเวลาในการเตรียมทีมสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยทางอโมริมนะครับก็จะมีคิวในการบุกไปเยือนอิปสวิชทาวน์นะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนหลังโปรแกรม FIFA Day ก็ต้องมาดูกันนะครับว่านายใหญ่ชาวโปรตุเกสรายนี้เนี่ยจะสามารถเข้ามาสร้างยุคใหม่ให้กับทัพปีศาจแดงได้หรือไม่ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของรูเบน อโมริม นายใหญ่คนใหม่ของทัพปีศาจแดง เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไร นายใหญ่คนใหม่รายนี้นะครับจะสามารถสร้างความแตกต่างเหนือเอริกเทนฮากได้หรือไม่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และใครนะครับที่ไม่อยากพลาดคลิปของเรื่องเล่าฟุตบอลก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ